แค้มปิ้งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ กับการออกไปตั้งแคมป์ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ แต่ไม่ว่าจะไปขึ้นเขาหรือตั้งแคมป์ริมทะเลก็ตามสำหรับมือใหม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ตั้งแคมป์ซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่นอนหรืออุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นสำหรับการออกแคมป์วันนี้ Thailand Smile ของเราจะมาแนะนำอุปกรณ์แคมปิ้งกางเต็นท์ สิบ อย่างที่ขาดไม่ได้ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมและออกไปแคมปิ้งกัน จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์ Thailand Smile ของเรา รบกวนช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ทาง Thailand Smile ของเราจะนำมาเสนอนะครับ ขอบคุณมากครับ อุปกรณ์ที่หนึ่ง เต็นท์ ถือเป็นอุปกรณ์ตั้งแคมป์ที่จำเป็นที่ต้องมีอย่างแรก เพราะเราจะต้องใช้นอนและทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างตั้งแคมป์ ทั้งทำอาหารนั่งเล่นและพักผ่อน แต่เต็นท์เองก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบในปัจจุบัน นอกจากนี้หลักการเลือกอุปกรณ์ตั้งแคมป์อย่างเต็นท์นั้นจำเป็นต้องดูเรื่องจำนวนคน ชนิดของผ้าใบ การกันน้ำ การกันความร้อน ซึ่งเต็นท์ก็มีหลายไซส์หลากหลายให้เลือก ทั้งแบบนอนหนึ่งคนไปจนถึงนอน หกถึงเจ็ด คนกันเลยทีเดียว เทคนิคง่ายๆคือหากไปสองคนให้เลือกเต็นท์สำหรับสามคน หรือเลือกเต็นท์ที่ใหญ่กว่าจำนวนคนสักเล็กน้อย เพื่อให้มีพื้นที่ในการเก็บของได้ด้วย ส่วนราคาเต็นท์ก็จะเพิ่มตามขนาดและยี่ห้อนะครับ นอกจากนี้จำเป็นจะต้องมีผ้าใบปูรองเต็นท์ติดไปด้วย เพราะพื้นที่ที่เราต้องไปตั้งแคมป์นั้นอาจจะเป็นพื้นที่ทราย พื้นดินชื้น พื้นหิน หรือพื้นที่ไม่ราบเรียบ ผ้าใบก็จะช่วยปกป้องพื้นเต็นท์จากวัสดุต่างๆ รวมถึงความชื้นในกรณีที่มีฝนตกอีกด้วย อุปกรณ์ที่สอง อุปกรณ์เครื่องนอน แน่นอนว่าการออกไปแคมปิ้งท่ามกลางธรรมชาตินั้น คงไม่สามารถนอนได้สะดวกสบายเท่าที่นอนในบ้าน แต่ก็มีตัวช่วยอย่างอุปกรณ์เครื่องนอน ที่จะช่วยให้การนอนหลับตอนออกไปแคมปิ้งนั้นสบายมากยิ่งขึ้น ถุงนอนสำหรับใครที่ต้องไปกางเต็นท์ที่อากาศหนาวเย็น เน้นน้ำหนักเบา อบอุ่น กันหนาวได้ดี จะช่วยให้หลับสบายได้ดี ตื่นมาไม่ป่วยไข้ เมื่อม้วนเก็บแล้วจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก หรือเบาะรองนอน เบาะรองนอนถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการนอนในเต็นท์ช่วยให้เรารู้สึกอบอุ่น นุ่มมากขึ้นระหว่างการนอน อุปกรณ์ที่สาม ฟลายชีทและทาร์ป สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่คุ้นชินกับสองคำนี้เท่าไหร่นัก ซึ่งทั้งสองเป็นอุปกรณ์กางเต็นท์ที่จำเป็น โดยเฉพาะการออกไปแคมปิ้งช่วงหน้าฝน ฟลายชีทเป็นผ้าใบที่ใช้คลุมเต็นท์ไว้อีกชั้น เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำค้างหรือน้ำฝนเข้าไปในตัวเต็นท์ได้ แต่เต็นท์สมัยใหม่ส่วนใหญ่มักจะมีฟลายชีทติดมาให้แล้ว บางรุ่นสามารถถอดแยกออกจากเต็นท์ได้เลย ส่วน tarp ซึ่งหมายถึงผ้าใบกันน้ำ เป็นอุปกรณ์ตั้งแคมป์ที่ใช้กางบริเวณที่ต้องการสร้างพื้นที่ในการนั่งเล่นหรือทำอาหาร และช่วยบังแดดและฝนได้อีกด้วย ลักษณะจะเป็นแผ่นผ้าใบที่ประกอบแยกออกจากตัวเต็นท์หรือตั้งคลุมเต็นท์ก็ได้เช่นกัน การประกอบต้องใช้ขาเหล็กค้ำ สองถึงสี่ ฝั่งแล้วแต่ขนาด แล้วใช้เชือกขึงลงดินด้วยสมอบกอีก สี่ถึงหก จุด อุปกรณ์ที่สี่ เก้าอี้สนามหรือเก้าอี้แคมปิ้ง เก้าอี้สนามมักจะมีดีไซน์ที่กระทัดรัด น้ำหนักเบาและพับเก็บง่าย ช่วยเคลื่อนย้ายเก้าอี้ได้ง่ายขึ้น อีกทั้งวัสดุพนักพิงส่วนใหญ่ยังผลิตจากเส้นใยผ้าที่สามารถกันน้ำได้ดี และรับน้ำหนักได้ดี ช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่าย พร้อมเผชิญกับทุกสภาพอากาศในระหว่างตั้งแคมป์หรือเดินป่า และช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานก็จะมีช่องสำหรับใส่ขวดน้ำ แก้วน้ำ หรือจะเป็นการปรับเอนของเก้าอี้ได้อีกด้วย แต่เรื่องความสบายอาจจะสู้เก้าอี้ทั่วไปไม่ได้ เพราะความหนานุ่มของเบาะรองนั่งอาจจะส่งผลต่อน้ำหนักของเก้าอี้ ทำให้ยากต่อการพกพามากยิ่งขึ้นนั่นเอง อุปกรณ์ที่ห้า โต๊ะแคมปิ้ง สำหรับโต๊ะเป็นอุปกรณ์ตั้งแคมป์ที่สำคัญ ใช้สำหรับนั่งกินข้าวหรือล้อมวงพูดคุยสังสรรค์กันระหว่างตั้งแคมป์ แต่การออกไปแคมปิ้งนอกสถานที่นั้น โต๊ะที่เหมาะสมจึงจำเป็นต้องพับเก็บและพกพาง่าย รวมถึงการทำมาจากวัสดุที่แข็งแรง กันความชื้นได้ดีในระดับหนึ่ง โต๊ะแคมปิ้งขาโต๊ะจะทำมาจากเหล็ก อลูมิเนียม หรือไม้เพื่อให้เกิดความแข็งแรง และดีไซน์มาพับเก็บได้ ท็อปโต๊ะก็จะมีทั้งแผ่นไม้แบบม้วนเก็บ หรือท็อปสแตนเลสที่ติดมากับขอโต๊ะ ซึ่งง่ายต่อการเช็ดทำความสะอาด เพราะการที่จะรับประทานอาหารในป่าหรือภูเขานั้นอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นัก อีกทั้งการทำอาหารก็อาจจะลำบากด้วยหากเราไม่มีโต๊ะในการประกอบอาหาร ดังนั้นโต๊ะพับจึงถือว่าสำคัญมากครับ อุปกรณ์ที่หก เตาแคมปิ้ง สำหรับเตาสนามหรือเตาแคมปิ้ง เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากในการตั้งแคมป์ เพราะเตาแก๊สสนามมีหลากหลายประเภทให้คุณเลือกใช้งาน ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าคุณจะใช้ในการต้มน้ำร้อน ทำอาหาร หรือแม้แต่การให้ความอบอุ่น ซึ่งเตาแก๊สแต่ละประเภทจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน หากผู้ใช้งานสามารถเลือกเตาแก๊สที่เหมาะสม และใช้งานได้อย่างถูกประเภท ก็จะช่วยให้สะดวกสบายอย่างมากเมื่อทำการตั้งแคมป์หรือพักแรม ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานแล้ว จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานได้อีกด้วย อุปกรณ์ที่เจ็ด โคมไฟ ตะเกียง และไฟฉาย เป็นอุปกรณ์กางเต็นท์ที่จำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเวลากลางคืน สำหรับตะเกียงหรือโคมไฟ มีให้เลือกหลากหลายความต้องการ ทั้งแบบใส่ถ่าน หรือใช้แบบตะเกียง แอล อี ดี ส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับสายชาร์จ ยู เอส บี ในตัว หรือที่สะดวกไปกว่านั้นคือมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถชาร์จไฟในตอนกลางวัน และนำไปใช้ในตอนกลางคืนได้ การเลือกโคมไฟไปตั้งแคมป์ก็ให้เลือกจากความสะดวกในการใช้งาน เช่นสามารถวางกับพื้นและแขวนห้อยกับเชือกได้ รวมถึงเฉดสีแสงไฟที่ต้องการ มีให้เลือกทั้งแสงสีส้ม แสงสีขาว หรือสามารถปรับเปลี่ยนสีได้อัตโนมัติ ดังนั้นนอกจากประโยชน์ในการให้แสงสว่างแล้ว โคมไฟก็ยังช่วยเพิ่มบรรยากาศแสนอบอุ่นยามค่ำคืนให้กับแคมป์ได้อีกด้วย อุปกรณ์ที่ แปด อุปกรณ์ทำครัว ช้อน จาน ชาม อุปกรณ์ทำครัวสำหรับสายแคมปิ้งมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการทำอาหารประเภทอะไร มากหรือน้อยแค่ไหน แต่ถ้าหากใครมีอุปกรณ์เครื่องครัวในบ้านที่ใช้ได้อยู่แล้วก็สามารถนำมาใช้ที่แคมป์ได้เลย แต่ไม่แนะนำให้ใช้วัสดุที่เป็นกระเบื้อง แก้วหรือเซรามิกนะครับ เพราะน้ำหนักจะเยอะและสามารถแตกได้ง่าย สำหรับอุปกรณ์ตั้งแคมป์กลุ่มอุปกรณ์ทำอาหาร มักจะทำจากอลูมิเนียมเนื่องจากน้ำหนักน้อย พกพาง่าย ทนไฟและไม่แตกหัก หรือใครจะซื้อที่เป็นเซ็ตก็มีให้เลือก โดยช้อน ส้อมและมีดมักจะเป็นแบบพับเก็บได้ เพื่อประหยัดพื้นที่ในขณะขนย้าย และอุปกรณ์อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระติกน้ำแข็ง โดยขนาดที่ใช้ควรเลือกตามจำนวนคน และอาจแบ่งเป็นกระติกเครื่องดื่ม และกระติกแช่อาหาร เพื่อไม่ให้ปะปนกัน อุปกรณ์ที่ เก้า ถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งเป็นหนึ่งอุปกรณ์ของใช้ที่ควรมีติดเอาไว้ เพราะถังน้ำแข็งจะช่วยให้ความสะดวกต่อการใช้งานเวลาที่พกพาไปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งและค้างแรมได้อีกด้วย ซึ่งเหมาะเอาไว้ใส่เครื่องดื่มหรืออาหารแพ็คต่างๆ เราจึงต้องเลือกขนาดที่เหมาะสม โดยดูจากจำนวนคนที่ใช้งาน และปริมาณสิ่งที่ต้องการจัดเก็บ ถ้าหากต้องการเก็บน้ำแข็งควบคู่ไปกับเครื่องดื่มต่างๆด้วย ก็อาจจะต้องเลือกกระติกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย อีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากและมองข้ามไม่ได้เลยนั่นก็คือ ระยะเวลาในการเก็บความเย็น สามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ และเก็บได้นานกี่ชั่วโมง ขอแนะนำให้มองหากระติกน้ำแข็งที่มาพร้อมกับล้อลาก เพื่อช่วยให้เราเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้สะดวกมากขึ้น โดยไม่ต้องเปลืองแรงเยอะ อุปกรณ์ที่ สิบ อุปกรณ์พยาบาลและยาต่างๆ สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ปฐมพยาบาลและยาต่างๆ ควรติดไว้ทั้งยาดม ยาแก้ปวด ยาแก้ท้องเสีย ยาใส่แผล ยาคลายกล้ามเนื้อ แอลกอฮอล์ ผ้าพันแผล และที่สำคัญที่สุดก็คือ สเปรย์กันยุง ยากันยุง และกันแมลงต่างๆ เพราะเราคงไม่อยากให้เจ้ายุงตัวป่วนและแมลงมาทำลายบรรยากาศการมาแคมปิ้งของเรา เพราะอาจจะทำให้การออกแคมปิ้งจากบรรยากาศดีๆกำลังสนุกๆ หมดความสนุกกันไปเลยก็ได้ ถ้าขาดอุปกรณ์อย่างสุดท้ายนี้ ทำความรู้จักกับอุปกรณ์แค้มปิ้งกางเต็นท์ สิบ อย่างที่ขาดไม่ได้กันไปแล้วนะครับ การเลือกอุปกรณ์กางเต็นท์ขึ้นอยู่ความต้องการและความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ที่สำคัญการไปแค้มปิ้งท่ามกลางธรรมชาติ อย่าลืมใส่ใจเรื่องการเก็บขยะ และรักษาความสะอาดเพื่อให้ธรรมชาติยังคงสวยงาม และอยู่กับเราไปตลอดนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์ Thailand Smile ของเรารบกวนช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ทาง Thailand Smile ของเราจะนำมาเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ